สวัสดีครับทุกคน Ford Ranger นะครับวันนี้จะมาสอนคำนี้ครับ เห็นเล่นกันเยอะมากมายเลยนะครับ จริงๆไลฟ์นี้เนี่ยก็ คือจริงๆผมสอนนักเรียนคนหนึ่งอยู่ชื่อน้องหมิวนะครับ อยู่ นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ <laughs> เขาออกเสียงว่า airport ไม่ได้นะครับ airport ไม่ได้ เขาก็เลย บอกว่า อยากเห็นรูปปากครูนะครับ ทีนี้ ในคำพูดคำหนึ่งของเราเวลาเราออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้ออกเสียง มันไม่ได้ออกเสียง แบบ ทำได้เลยเข้าใจไหมครับ มันมีที่มาผมให้ดูหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมอันนี้มันเลอะชาเย็น <laughs> นะครับ วันนี้เราออกเสียงคำว่า airport กันนะครับ <coughs> ซึ่งเดี๋ยว ผมจะ สอนคำว่า airport ออกเสียงยังไง แต่ให้รู้ก่อนว่าการออกเสียงแต่ละคำในภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทำได้เลย มันมีส่วนประกอบของมัน เรารู้ส่วนประกอบของมันเสร็จแล้วเราก็ ทำมันได้อย่างที่เรารู้นะครับ ที่ก่อนที่เราจะได้ยินคำว่า airport ผมเปิดให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับเอาเปิดให้ฟังก่อนขยับไมค์นิดนึงครับดูนะ airport ฟังให้ฟังสักประมาณ แบบเร็วสักประมาณ 5 ครั้งก่อนแล้วกัน 5 ครั้ง 10 ครั้งกันนะฟังดูครับ
Airport. Airport.
นะดูต่อ
Airport. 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 Airport.
ถ้าเป็นแบบเสียงช้าบ้างนะครับอ่ะ คำเดียวกันนี่แหละครับ
Airport.
Airport นะครับอ่ะฟังต่อไป
Airport. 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 Airport.
โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาทีนี้ <coughs> การที่เราจะออกเสียงคำว่า <coughs> airport ได้นะครับ ตัวนี้หน้าตาแบบนี้นะ ก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่น้องหมิวก็ถามมานะครับ แล้วก็ถ้าผมจะอัด <coughs> เป็นคลิปสั้นๆเนี่ยไม่เข้าใจ นะครับ แล้วก็ปากมันก็จะแบนด้วยดูนะทำให้ดูก่อน airport เห็นไหมปากมันจะไม่ใช่แบบว่า ถ้าคนไหนบอกเสียงว่า airport อย่างนี้ไม่เอา เพราะว่าการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเราออกเสียงปากแบนสลับกับกลม I want to go to the airport มัน ไม่ธรรมชาติ I want to go to the airport นะครับ ซึ่ง มาดูคำว่า airport กัน แล้วผมก็จะลามปามไปถึงคำว่า Ford Ranger Ford Ranger Raptor อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษมันไม่ได้ออกเสียงอย่างที่เราเข้าใจนะครับ มันต้องรู้ที่มาก่อน รู้ก่อนว่ามันคืออะไร แล้วเราก็ฝึกได้อย่างที่เราจะรู้ ส่วนใหญ่คนไทยบ้านเราคือ เราไม่รู้หรอก เราไม่รู้ว่ามันมายังไงอะเราก็ลอกเลียนตามเข้าไปโดยที่เราไม่เข้าใจในที่มานะครับอ่ะดูคำนี้ครับคำว่า airport นะครับ เวลาเราเสียงว่า airport เนี่ย ตัว A เนี่ยตัว air ตัวนี้นะครับ เราเข้าใจว่าออกเสียงว่า air ใช่ไหมนะครับ ทุกคนเวลาเสียงคำนี้เวลาเราเสียงว่า A airport ตัวนี้นะ เราเสียงว่า airport ใช่ไหมนะครับ airport ตัวนี้ไม่ได้ออกเสียงว่า airport ฟังอีกทีหนึ่งนะ ออกเสียงว่า airport แต่ว่าก่อนจะไป airport ได้ มันต้องเข้าใจที่มานะครับฟังอีกทีหนึ่งดูนะ เอาเป็นแบบ airport เป็นแบบเร็วก่อนนะ
Airport. Airport. Airport.
นะ อันนี้แบบเร็วนะ แบบช้าบ้าง อ่ะ ดูบ้าง
Airport.
Airport
Airport.
Airport
Airport.
อ่ะ เสียงแบบนี้นะ การที่เราจะไปเสียงแบบนี้ได้นะครับ ทุกคนดูนะตามนะครับ เนี่ย <coughs> คือเราจะชอบแบบไป Airport เลยนะครับ แต่ว่าตัว Airport ตัวเนี้ยให้แยกเป็น2ตัวก่อน คือคำว่า Air ตัวเนี้ยนะ Air ตัวเนี้ยไม่ได้ออกเสียงว่า Air มันจะเป็นตัว A ครึ่งเสียง ดูดีนะ Air ตัวเนี้ยเวลาออกเสียงคำว่า Air ตัวนี้นะเอาออกเสียงเต็มๆก่อน ออกเสียงเต็มๆคือ ear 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 นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยเสียงมันจริงๆอ่ะที่มันอยู่ในไส้ในของมันอ่ะจะเป็นเสียง A ครึ่งเสียง แล้วก็ปิดด้วยเสียง air อีกครึ่งเสียง ก็คือไม่ใช่ air นะ ดูนะ เป็น air เห็นไหมในหนึ่งพยางค์ของคำว่า air airport เอาคำว่า air ก่อนเนี่ย ไม่ได้ออกเสียงว่า air ออกเสียงว่า air แต่ทีนี้เวลาเราฟังเสียงอย่างเงี้ยเราจะอาจจะออกเสียงไม่เข้าใจ ตัว air ในภาษาอังกฤษตัวเนี้ยที่แปลว่าอากาศเนี่ย อากาศเนี่ย มันจึงโดนแตะด้วยครึ่งเสียงแรกเป็นคำว่า a ก่อน a a ครึ่งเสียงนะ แล้วครึ่งเสียงที่สองเลยเป็น air จึงเป็น air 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 ดังนั้นเวลาเราจะออกเสียงคำว่า air ในภาษาอังกฤษเนี่ย เราต้องฝึกตัว air ตัวเนี้ยนะ ให้ชัดก่อน โดยฝึกแบบครึ่งเสียงแบบนี้คือ a air a air a air นะครับ ให้คล่องเสียก่อน คำว่าคล่องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคำเนี้ย ถ้าคนไหนไม่ได้ปากไม่ค่อยได้ขยับมาก่อนเลย ยิ่งคนไหนไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมาเลยเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอาทิตย์ขึ้นไปอ่ะ เพราะว่าปากมันไม่สามารถจะกำหนดได้ ดังนั้นถ้าเกิดคนไหนก็ตามเวลาเราฝึกคำนี้ air ตัวเนี้ย แล้วเราพยายามฝึกแบบด้วยความเร็วเร่งๆ บอกเลยว่าไม่ดี และถ้าเกิดคุณฝึกแบบเร่งๆเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วมันพลาดขึ้นมา ลิ้นของคุณปากของคุณกับสมองคุณที่ทำงานน่ะมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าจำโปรแกรมที่ผิด อันนี้ระวังมากๆเลยนะ ถ้าจะฝึกต้องใจเย็นๆ ฝึกแบบเนี้ยโง่ๆเลย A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  เอาช้าๆก่อน เอาช้าๆก่อน ตอนเย็นๆเนี่ยผมสอนนักเรียนคนหนึ่งชื่อออกเสียงว่า fruit นะครับ ซึ่งแปลว่าผลไม้ พอน้องก็พูดโดยเร็วไปกลายเป็น foot ที่แปลว่าเท้าเนี่ยก็ต้องออกเสียงต้องสอนเขาสองพยางค์เป็น fruit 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 เข้าใจไหมดังนั้นเสียงเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยจะชอบออกเสียงเร็วๆจนเกินไป ออกเสียงเร็วจนเกินไป ดังนั้นมันก็เลยในไส้ในมันไม่ชัดนะออกเสียงว่า air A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  air ฝึกก่อน A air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  ฝึกแค่นี้10 ครั้งตอนเที่ยง 10 ครั้ง ตอนก่อนนอน 10 ครั้งทำงี้สักประมาณ 3-4 วัน แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เสียงมันสามารถเริ่มสั่งได้ มันจะรู้สึกได้นะว่าเริ่มสั่งได้ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณยังรู้สึกอึดอัดแล้วปากมันยังไปไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องฝึกแค่ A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  เวลานี้บอกไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาออกเสียงให้ผมฟังผมก็จะบอกได้ว่าเออนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยครับนะดูนะ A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  เห็นไหม A เวลาออกเสียงคำพยางค์เดียวนะ จะโดนคำว่า A นิดนึงก่อนแล้วค่อยไปคำว่า A ดูนะ A เห็นไหม A ก่อนแล้วค่อย A อีกทีหนึ่ง A A A เห็นไหมมันจะมาแบบครึ่งเสียงนะครับ A A นะครับ A A นะครับตัวเนี้ยแปลว่าอากาศ ทีนี้มันจะว่า port บ้าง บอกก่อนว่า ORT ในภาษาอังกฤษเนี่ย อย่างรถ Porsche เนี่ยไม่ใช่ Porsche นะ Porche เนี่ยออกเสียงว่า Porsche Porsche car ตัว R ในภาษาอังกฤษเนี่ย เดี๋ยวถ้าสนใจลองไปเรียนในคอร์สของ Skill Lane นะครับ เขียนว่าออกเสียงภาษาอังกฤษชัดชิวเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าสนใจนะ <coughs> จะมีสอนพวกนี้ด้วยนะครับ port เนี่ย ORT นะครับ FORD <coughs> ที่เป็นแนว OR ก็ตามเนี่ย <coughs> ก็ไป ที่เป็นแนว OR ก็ตามเนี่ย เราจะชอบเข้าใจว่าออกเสียงเป็น O ใช่ไหมครับ เช่นว่า order ORDER เนี่ยไม่ใช่ order ออกเสียงว่า order ตัว OR ในภาษาอังกฤษเนี่ยจริง ๆ แล้วพอเป็นภาษาไทยเวลาออกเสียงเนี่ยเป็นสระโอนะครับ แต่ว่า O เป็นสระโอที่เป็นปากแบนด้วยนะ เช่นรถ Porsche นะครับออกเสียงว่า Porsche นะครับ Porsche นะครับเช่นคำว่า sport เหมือนกันเป็น sport นะครับใน Porsche หาดิคำว่า Porsche ออกเสียง Porsche นะไม่ใช่รถ Porsche นะ ออกเสียงว่า Porsche car นะครับ Porsche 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 เห็นไหม Porsche Porsche Porsche
Porsche.
Porsche นะครับ แต่ว่าพูดเรือเป็น Porsche นะ Porsche มันไม่ใช่ Porsche นะ Porsche มันเป็นภาษาบ้านเรานะ Porsche ทีนี้กลับมาที่ตรงนี้นะครับคำว่า port เหมือนกัน จึงออกเสียงว่า port จำไว้นะ OR ในภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ออกเสียงว่า o passport ไม่ใช่ passport ออกเสียงเป็น passport passport เนี่ย OR เนี่ย order สั่ง order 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 นะครับ อะไรอ่ะ Ford Ranger เห็นไหม Ford เห็นไหมทำไมเขาไม่ออกเสียงว่า Ford ออกเสียงว่า Ford Ranger so C chord คอร์ดกีตาร์นะครับ chord ก็เป็น C chord ดู chord
Chord.
chord
Chord.
เห็นไหม chord นี่คือแปลว่าเหมือนคอร์ดกีตาร์นะครับไม่ใช่คอร์ดไม่ใช่กีตาร์คอร์ดนะ chord chord guitar นะครับ ดังนั้นตัวเวลาเขาออกเสียงว่า Ford Ranger Ford Ranger ไม่ใช่ Ford นะ โอเคแหละเราคุยคนไทยว่า Ford กับคนไทยอ่ะ พี่ผมชอบรถ Ford แต่ออกเสียงภาษาอังกฤษจริง ๆ คือ Ford Ranger Ford Ranger Raptor แต่ว่าไม่ต้องไปใส่แบบนี้นะ เพราะว่าคือ yeah Ford Ranger แต่บางคนไม่ใช่ว่าไปคุยภาษาอังกฤษกับใครไปเอ้ย I like a Ford Ranger อันนั้นมันคือ acting เกินไปหน่อย ถ้าเกิดเราลงเสียงหรือว่าเราโฆษณาโอเค เข้าใจมันต้องใส่ acting เข้าไป แต่คุยปกติเป็น yeah I have a Ford Ranger Ford ดูปากนะ Ford Ranger นะครับ ดังนั้นเนี่ย Air ตัวนี้นะ บอกแล้วนะ A R A R port เป็น port นะครับ ก็เป็น airport เห็นไหม A R A R ฝึกตัวนี้ให้ได้ก่อน A R A ช้าๆใจเย็นๆสบายๆ A R A R A R A A แล้วไปคำว่า port เป็น port airport เป็นประโยคหน่อย I want to go to the airport. I want to go to the airport. ทีนี้ปากแบนนะครับ ซึ่งไอคลิปวิดีโอนี้ผมทำให้หมิวก็ดู ก็คือปากแบนนะ ก็คือดูนะ I want to go to the airport เห็นไหม port airport I want to go to the airport airport port เห็นไหมไม่ใช่ airport ไม่เอาปากกลมแบบนี้ไม่เอา ปากกลมแบบนี้มันทำให้เราออกเสียงแบบลื่นไหลไม่ได้ เพราะว่ามันต้องขยับกลมปากกลมปากกลมเลยนะ I want to go to the airport. I want to go to the airport นะครับ ซึ่งก็จะมีหนังสือเสียงเกี่ยวกับเรื่องการสอนออกเสียงด้วยนะมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เข้าไปในลิงก์แล้วกันตอนที่เราทุกคนดูไลฟ์นี้อยู่นะครับคำว่า port ฉะนั้นคำว่า Ford Ranger คือ yeah I have a Ford เห็นไหมผมไม่ได้ไม่ใช่ปากกลม I want to Ford Ranger I want to buy the Ford Ranger Ford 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 Ranger นะครับ ดังนั้น OR ในภาษาอังกฤษเป็น O O แต่ว่า O ตัวนี้ปากแบนนะครับ ถ้าเกิดมิวดูอยู่ก็เป็น I want to go to the airport. A air เห็นไหม A A air จบไปแล้วนะคำว่า port บ้าง I want to go to the airport. Airport, airport, airport. I want to go to the airport. Airport, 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 airport นะครับ อ่ะ ไปฟังเสียง airport ตอนจะจบนะครับ ดู เอาแบบช้าๆก่อน
Airport.
Airport
Airport.
airport เห็นไหม มันมี A ก่อน โดน A นิดนึง A air airport airport นะครับ ตรงเนี้ยเวลาฝึก air เนี่ย อย่าไป air ไม่ใช่ air นะ แล้วก็ไม่ใช่ A ด้วย A ครึ่งหนึ่ง air ครึ่งครึ่งหลังนะครับ อีกทีหนึ่ง
Airport. Airport.
Airport
Airport.
นะครับ ถ้าเป็นอันนี้แบบช้านะเอาเป็นแบบเร็วบ้าง Airport
Airport.
Airport
Airport.
Airport Airport
Airport.
Airport
Airport.
Airport เห็นไหม Airport ถ้าทำปากกลมถามว่าตอนฝึกแรกๆมันถูกต้องไหมมันถูกต้องนะ
Airport.
แต่ว่าใช้จริงมันจะดูตลกมาก I want to go to the airport มันชัดเกินไป ที่ผมสอนเขาเรียกว่าออกเสียงชัดชิวคือ มีความชัดแต่ว่าลดระดับลงมาเล็กน้อย ให้ไม่ชัดบ้างเล็กน้อย เพื่อมีความเป็นมนุษย์ธรรมชาติ I want to go to the airport นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่ะมิวดูนะครับ <clears throat> Airport. I want to go to the airport เห็นไหม port ปากยังแบนอยู่นะครับ airport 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 ไป
Airport.
Airport
Airport.
Airport นะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ